ทุกท่าน ผมวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ยืนอยู่ที่บริเวณจะสร้างโรงไฟฟ้าพลังก๊าซธรรมชาติจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ของชาวภาคใต้แต่กำลังจะถูกปล้นไปโดยกระทรวงพลังงานให้ไปสร้างที่อื่นวันนี้จึงขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านประธานสหภาพแรงงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตขอเชิญท่านประธานสหภาพแนะนำตัวแล้วพูดกับพี่น้องประชาชนครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนภาคใต้และทั่วประเทศ ดิฉันนิชารีกิตคุปนะคะประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยวันนี้เรามาขอให้รัฐมนตรีนะคะให้ความสำคัญกับความมั่นคงไฟฟ้าของภาคใต้และของประเทศ ขอให้นำโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีกลับมาบรรจุในแผน พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะเพื่อประเทศชาติและประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ
กับ พวกเราชาวภาคใต้ทั้งหมด พวกเราชาวภาคใต้ทั้งหมดครับขอสนับสนุนสหภาพแรงงานสนับสนุนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้สร้างโรงไฟฟ้าที่นี่เพื่อความมั่นคงทางพลังงานทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยวและทุกครัวเรือนของพี่น้องชาวใต้ทั้งสิบล้านคน เราต้องช่วยกันนะครับและเรียกร้องต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้สร้างโรงไฟฟ้าที่นี่ให้จงได้นะครับ
ให้ได้ค่ะ
ให้ได้ให้จงได้ต้องได้ครับเอาจับมือเอาสู้ไหมครับ
ต้องได้ สู้
สู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
ค่ะ
สู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้
โอเคสู้ครับ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม